สร้างอาณาจักรอุตสาหกรรมในดินแดนเวทมนต์ตอนที่ 51
ขอถามอะไรหน่อยสิ วันนี้ในเมืองไอเซรินกำลังจัดงานฉลองอะไรกันอยู่หรือเปล่า
เธอเพิ่งมาจากเมืองอื่นสินะ วันนี้เจ้าเมืองของพวกเราน่ะ ท่านนายน้อยเลนกำลังจัดการสอบบัญชีอยู่ ทุกคนก็เลยต่างไปดูกันอย่างคึกคักน่ะ
การสอบบัญชีมันคืออะไรงั้นเหรอ
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่นายน้อยเลนบอกว่า ขอแค่ใครสามารถสอบผ่านในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่จะได้รับรางวัล และยังได้รับโอกาสรับใช้นายน้อยเลนอีกด้วย แถมยังสามารถให้นายน้อยเลนช่วยทำให้ความปรารถนาของตนเองหนึ่งข้อเป็นจริงอีกด้วย
ทำให้ความปรารถนาเป็นจริงหนึ่งข้ออย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันสามารถสอบผ่านได้ เขาจะตอบตกลงเงื่อนไขของฉันโดยไม่มีข้อแม้หรือเปล่านะ โดยการปล่อยตัวท่านดยุคคาตีหรือเปล่านะ
รีบไปกันเถอะการสอบกำลังจะเริ่มแล้ว ไปเร็วเข้าไปเร็วเข้า
ยังไงก็ตามแต่ไปดูสถานการณ์ก่อนดีกว่า
ข้อสอบครั้งนี้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับเขตบริการที่จะเริ่มดำเนินงานในเร็วๆนี้ เอาปัญหาที่บริษัทแก้ไม่ได้มายัดใส่ผู้เข้าสอบให้แก้แทน แบบฉันเนี่ยเรียกว่าอัจฉริยะเลยจริงๆ อนาคตของเมืองไอเซลินจะต้องเป็นแบบนี้อย่างแน่นอน ท่านเจ้าเมืองครับ ขณะนี้รายได้ของเขตบริการในไตรมาสนี้สูงกว่าที่คาดการไว้ถึง 30% นายน้อยเลนพวกเราได้ประสบความสำเร็จในการควบคุมเส้นทางการค้าของทั้งอาณาจักรไว้แล้ว ขบวนคาราวานทั้งอาณาจักรจะต้องมาจับจ่ายใช้สอยที่นี่ ฮ่าฮ่า ครั้งนี้จะต้องคัดเลือกยอดฝีมือด้านการบัญชีออกมาได้อย่างแน่นอน นายน้อยเลนดูนี่สิครับ เอ๊ะ มีคนทำได้เสร็จเร็วขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ ฉันรู้จักเขา เขาคือผู้จัดการโรงงานค้าหญิงของเมืองเรานี่เอง ฉันเพิ่งบอกไปแล้วว่าเมืองไอเซลินน่ะไม่มีทางขาดอัจฉริยะไปได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นายไม่คิดแม้แต่จะเขียนสักตัวอักษรเดียวเลยอย่างนั้นหรือ ขอโทษด้วยนายน้อยเลน ข้อสอบนั่นน่ะ ผมดูแล้วยังไงก็ไม่เข้าใจจริงๆ นายหมายความว่าแม้แต่โจทย์นายก็ยังไม่เข้าใจอย่างนั้นหรือ แล้วนายจะมาสอบทำไมกัน ศัพท์เทคนิคของนายน้อย ผมดูแล้วไม่เข้าใจจริงๆ อย่างเช่น งบดุล ค่าเสื่อมราคา การตัดจำหน่าย เงินทุนหมุนเวียน อะไรทำนองนั้นน่ะ มันซับซ้อนเกินไป เพราะงั้นผมเลยอยากจะมาถามนายน้อยว่าพอจะเขียนให้มันเข้าใจง่ายๆกว่านี้ได้ไหม ทำบัญชีจะให้ตรงไปตรงมามากกว่านี้ได้ยังไงกัน ถ้ามันตรงเกินไปแล้วก็ บ้านเมืองทั้งอาณาจักรก็คงพังทลายหมดแล้ว นายน้อยเลนเชิญท่านดูสิ่งเหล่านี้ต่อหน่อยอีกเถอะ นี่มัน นายน้อยเลนที่บ้านของผมมีลูกสาวอายุประมาณ8ขวบ ยังไม่ได้มั่นหมาย หากว่าท่านไม่รังเกียจ ผมยินดีจะยกลูกสาวให้แต่งกับท่าน เดี๋ยวฉันจะต้องส่งคนไปยัดชุดการศึกษาล้างสมองแบบเข้มข้น ให้กับเจ้าหมอนี่สักหน่อย เมืองไอเซลินจะไม่มีคนที่สามารถปลอมบัญชีได้เลยสักคนอย่างนั้นหรือ
ดูเหมือนผลการสอบครั้งนี้ทำให้ท่านเจ้าครองเมืองหนุ่มผู้นี้ไม่พอใจอย่างยิ่ง ตกลงแล้วมันเป็นโจทย์ที่ยากขนาดไหนกัน ถึงทำให้ทั้งเมืองไอเซลินจนปัญญาได้ขนาดนี้ ขอโทษนะคะ ตอนนี้ฉันยังสามารถเข้าร่วมการสอบได้ไหม
เธอเป็นใครกัน
ฉันก็แค่แขกที่มาเที่ยวที่นี่เท่านั้นเอง ถ้ากฎอนุญาตแล้วก็กรุณาให้ฉันได้ข้อสอบสักชุดหนึ่งเถอะ
นายน้อยเลนบอกไว้ว่า ห้ามแค่คนเผ่าเอลฟ์เข้ามาสอบเท่านั้น เธอจะลองดูก็ได้ แต่ฉันขอเตือนก่อนเลยนะว่า วันนี้น่ะยังไม่มีใครตอบถูกเกิน2ข้อเลย
นี่มัน
ถ้าร้านค้าแห่งหนึ่งมีกำไรจริงอยู่ที่ 8,000 เหรียญทอง แต่กฎหมายกำหนดไว้ว่าถ้ากำไรเกิน 5,000 เหรียญทองต้องเสียภาษีที่ 30% คำถามก็คือจะปรับบัญชีอย่างไรให้กำไรที่แสดงออกมานั้นต่ำกว่า 5,000 เหรียญทอง เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย กรุณายกตัวอย่างวิธีการทางการเงินที่แตกต่างกัน 3 วิธี
เจ้าเมืองคนนี้กำลังหาคนปลอมบัญชีอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเลนเอ็ดการ์ก็ไม่ต่างอะไรกับพวกขุนนางทุจริตในอาณาจักรของเราเลย เป็นพวกน่ารังเกียจไม่ต่างกัน แต่ถ้าฉันสามารถตอบคำถามพวกนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ การต่อรองของฉันก็คงจะได้เปรียบมากขึ้น ชีวิตพ่อของฉันสำคัญกว่าศักดิ์ศรีของฉัน ไหนๆนายน้อยเลนก็อยากหาคนปลอมบัญชี งั้นก็ให้ฉันมาช่วยตอบสนองเถอะ
หรือว่าทั้งเมืองไอเซลินจะไม่มีนักบัญชีที่ทำงานได้เรื่องเลยสักคนอย่างนั้นหรือ
ท่านเจ้าเมืองโปรดดูข้อสอบของฉันด้วย
เดี๋ยวก่อนคนคนนี้เป็นอัจฉริยะอย่างนั้นเหรอ เธอสามารถทำได้สำเร็จจริงๆ แถมยังเหนือกว่าที่ฉันคิดเอาไว้มากอีก เธอคนนี้เป็นอัจฉริยะด้านการปลอมบัญชี แวลีน่าทำไมรู้สึกไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย คุณหนูแวลีน่าเธอเป็นใครมาจากที่ไหนกัน
นายน้อยเลนฉันคือคนที่มาจากจักรวรรดิออสวิน และมีฐานะเป็นขุนนางคนหนึ่ง
ขุนนางของศัตรูอย่างนั้นหรือ มาที่เมืองไอเซลินมีเป้าหมายอะไรกันแน่ ทหารจับตัวเธอไว้ หยุดมือให้หมด แวลีน่าเธอมาที่นี่มีจุดประสงค์อะไรกัน
ฉันมาที่นี่เพื่อการเจรจา
เจรจาอย่างนั้นหรือ น่าสนใจ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ